ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเปิดงานแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลสมาคมผู้ประกอบการกลางคืนเมืองพัทยา คนใจบุญแห่ร่วมงานคับคั่ง มีรายงานว่าสมาคมผู้ประกอบการกลางคืนเมืองพัทยาโดยนางลิซ่าแฮมิลตันนายกสมาคมผู้ประกอบการกลางคืนเมืองพัทยาร่วมกับพันธมิตรจัดกิจกรรมแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลสมาคมผู้ประกอบการกลางคืนเมืองพัทยา พี เอ็น บี Bowling Charity สองพันยี่สิบห้า ชิงถ้วยรางวัลผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีที่ เอส เอฟ Strike Bowl เซ็นทรัลพัทยาจังหวัดชลบุรี ทั้งนี้บรรยากาศของงานเป็นไปอย่างสนุกสนานและเป็นกันเองท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานจำนวนมาก อาทินายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน นายสนธยาคุณปลื้มนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดชลบุรี นายปรเมศวร์งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยา พันตำรวจเอกอาเอสทองอยู่ผกกเมืองพัทยา นายกฤษจิรมงคลนายกสมาคมแอสมาคมผู้บริหารงานอาหารและเครื่องดื่มภาคตะวันออกแห่งประเทศไทย และนายบุญอนันต์พัฒนศิลป์อดีตนายกสมาคมนักธุรกิจแบบการท่องเที่ยวเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อสร้างสัมพันธไมตรีโดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะนำไปสนับสนุนกิจกรรมการกุศลต่างๆของทางสมาคมผู้ประกอบการกลางคืนเมืองพัทยา การแข่งขันเป็นประเภททีม สาม คนไม่จำกัดเพศและวัยแข่งขันทั้งหมด สอง เกมแข่งขันแบบคู่สไตรคี่สแปร์ นับคะแนนพินล้มสูงสุดเป็นเกณฑ์ในการตัดสิน โดยมีผู้สนใจส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันกระชับมิตรรวมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ทีม หน่อยบุรพาหนังสือพิมพ์ประชาไทนิวออนไลน์พัทยาจังหวัดชลบุรีรายงาน
โอ้ ลูกให้ลูกไปเนี่ย รอบที่สี่เลยไหมประกาศชื่อทั้งสี่ แกประกาศสปอนเซอร์ก่อนไหมประกาศไปเลย
ขอเสียงผู้เข้าแข่งขันในรอบสี่ทุกๆทีมหน่อยค่ะ โอ้โหไม่มีทีมไหนยอมแพ้ทีมไหนเลยค่ะ เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานและสมานฉันท์มากเลยนะคะ
ผู้เข้าแข่งขันเตรียมตัวได้เลย
สามทุ่ม รอบที่แปด สี่ทุ่ม รอบที่เก้าห้าทุ่มครับ รอบที่เก้าจบห้าทุ่มนะครับ
ต้องจอนะคะเลนที่แปด
อ้าวพร้อมไหมครับ อ้าวพร้อมไหมครับ อ่าเชิญเลยครับ
ดูแล้วจะสนุกกันทั้งทีมเลยนะคะ ยอมกันไม่ได้เลย